ผู้เชี่ยวชาญด้านการเกษตรฉลาดคิดค้นแก่เจตนี้ชุดสเปงเกลอ ER รดน้ําอัตโนมัติอเนกประสงค์ภรรยาของฉันไม่ต้องถือสายยางเพื่อรถน้ําอีกต่อไปนี่คือหัวฉีดสากลที่สามารถงอได้ตามต้องการไม่มียางของมนุษย์ไม่มีเชื้อเพลิงและไม่มีไฟฟ้าต่อกับท่อน้ําใช้งานได้โดยตรงสามารถปรับมุมการโดยได้ตามอําเภอใจสามารถติดตั้งและจัดรูปทรงตา,ตามตำแหน่งของต้นกล้าได้อย่างแม่นยำ อายุการใช้งานของหัวฉีดยาวนานเอฟเฟกต์การทำให้เป็นละอองก็ดีมากเช่นกันสวนสาธารณะ10เมตรสามารถชลประทานได้ง่ายน้ำมีความสม่ำเสมอมากสามารถตอบเป็นอนุกรมได้ด้วยเพื่อทดน้ำพื้นที่ขนาดใหญ่การจัดสวนสนามหญ้านั้นคุณสามารถใช้กำจัดปุ่นในสถานที่ก่อสร้างการให้น้ำสวนเกษตรปรับปรุงประสิทธิภาพการชลประทานอย่างมากประหยัดเวลาได้มากในครั้งเดียว มันใช้งานง่ายมาก